สองเหรียญนี้ก็ได้มานานแล้วนะครับ จะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดู ว่า มันสวยงามขนาดไหน มันน่าเก็บสะสมไหม เป็นเหรียญยังไงติดอันดับอยู่ที่เท่าไหร่ แต่เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่หายากจริงๆนะครับสองเหรียญนี้นะครับ แต่ว่าต่างพศนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาท2เหรียญนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำการล้างครับ ยังเห็นรอยสกปรกอยู่เพียบอยู่เลยครับดูสังเกตดูดีๆครับท่านพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ นี่ครับ เป็นเหรียญ5 บาท เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือ ภูมิพลอดุลยเดชครับ เห็นชัดเจนนะครับเพราะเป็นพระเศียรเล็กทั้งคู่เลยครับ ทั้งสองเหรียญเลยนะครับส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่ 9 ครับท่านดูสิครับ สวยงามมากครับบรมรูปของพระองค์ท่านครับ สำหรับเหรียญ พระองค์ ท่าน สวมชุดครุยนะครับแล้วก็ดูด้านหน้าครับเบื้องหน้าของพระองค์ท่านโอเคครับสวยงามมากนะครับ แล้วก็ไล่คนไปข้างบนครับบนพระเศียรของพระองค์ท่านไม่มีเนื้อเกินเนื้ออะไรเลยครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเกินเมื่อเห็นเมื่อเนื้อเกินอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ ในอยู่ในเหรียญนี้นะครับ ท่านจะมี ท่านบอกตรงเลยว่าไปขายที่ไหนเขารับทั้งนั้นสำหรับ นักสะสมมืออาชีพในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่แปลกครับเขาชอบแบบนั้นครับแต่ว่า นี่ คนที่จะรับซื้อปศนี้เขาก็ต้อง ส่วนมากเขาจะเน้นครับเน้นว่าให้เหรียญสมบูรณ์แบบสวยงามครับเขาจะเน้นอย่างนี้ครับราคาค่อยตกลงกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่า เราจะตั้งเอาเองก็ไม่ได้ครับต้องให้คนที่เขารับซื้อเป็นคนตั้งเองครับ มาดูครับสวยงามนะครับมาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับนี่ครับโอ้โห ขอบเฟืองล้วนๆครับ เป็นนิกเกิลผสมทองแดงนะครับสำหรับ เหรียญ5 บาทนี้ครับ นิกเกิลผสมทองแดงครับไม่มีเหล็กไม่มีอะไรครับ นิกเกิลผสมทองแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับเนี่ย นี่ ประเทศไทยครับ ปีพ.ศ. 2531ครับท่านโอ้โห ส่วนด้านหลังคือ5 บาทแล้วก็5ครับท่าน เป็นเหรียญที่สวยงามเอาการนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ส่วนตรงกลางนะครับเนี่ย เป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับเนี่ยนี่ครับวัดเบญจมบพิตรนะครับสวยงามนะครับ ปีพ.ศ. 2531เนี่ย ติดอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ครับ อันดับที่ 9 ครับท่าน ปีพ.ศ. 2531 นี้ ติดอยู่1ใน 10 อันดับ ที่หายากติดอยู่อันดับที่ 9 ครับท่าน ผลิตอยู่ที่ 44,503,000 เหรียญครับท่าน ก็เยอะโขอยู่เหมือนกันนะครับ 44,503,000 เหรียญนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ มาดูเหรียญที่ 2 ครับ นี่เหรียญที่ 2 ติดต่อกันมาเลย นี่ก็ติดอยู่1ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่านมาดูบรมรูปขององค์ท่านครับ สวยงามนะครับเนี่ยไล่กันมาเรื่อยๆนี่ครับ สวยงามไม่เบานะครับเนี่ย นี่ครับ มาดูอย่างนี้ครับ ค่อยๆหมุนไปดูเรื่อยๆว่าเป็นยังไงมั่งโอเคไหมสวยงามครับ แล้วก็มาขอบเฟืองครับนี่ขอบเฟืองก็โอเคนะครับนี่ค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆนี่ครับ ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่เหมือนกันนะครับ เยอะมากน้อยมากแล้วแต่เหรียญครับ แต่ จะให้สมบูรณ์แบบที่ผ่านการใช้มาแล้วมันคงไม่ไหวแล้วครับเนาะ ส่วนด้านหลังคือประเทศไทยครับ ปีพ.ศ. 2536 ครับท่าน ส่วนด้านล่างคือ 5 บาทแล้วก็ 5 ครับ นี่ครับ เหรียญสวยนะครับแบบนี้ครับ ปีพ.ศ. 2536 นี้ผลิตที่เท่าไหร่ ติดอยู่ที่อันดับเท่าไหร่หรือครับ อันดับที่ 10 ครับท่าน ปีพ.ศ. 2536 ติดอยู่ที่อันดับที่ 10 เป็นเหรียญที่หายากอยู่ที่อันดับที่ 10 ครับท่าน ผลิตอยู่ที่ 46,992,000 เหรียญครับท่าน 46,992,000 เหรียญนะครับท่านสำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้ ก็เยอะโขอยู่นะครับ เยอะมากๆเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้หาไม่ค่อยที่จะเจอแล้วครับ นานๆทีเจอครั้งหนึ่ง ผมก็เก็บไว้เรื่อยๆ แต่ว่า ส่วนมากนี่มันจะเละมากไปหน่อยครับ ผมก็เลยต้องไปใช้ เพราะยังไงจะไปขายรับรอง ขายก็ไม่ได้หรอกครับ เพราะถ้ามันเละมันบุบบี้บี้เยอะครับ แต่มีไม่กี่เหรียญครับที่สมบูรณ์แบบจริงๆประมาณ10 กว่าเหรียญครับ ที่เหลือที่ผมเจอนั้นประมาณ เยอะเหมือนกันครับ 30-40 เหรียญนั่นครับ แต่มันคงมันเละครับ มันดำล้างไม่ออกครับ แต่อย่างนี้ล้างออกครับ แล้วก็สวยงามด้วยครับเนี่ย แบบนี้น่าสะสมนะครับ คือว่าถ้าใครมีแบบนี้นะครับ เก็บครับ ต้องเก็บ เพราะท่าน จะรวยในข้างนอกอีกไม่นานหรอกครับ